สวัสดีครับ ต้อง ขอโทษผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ที่ผมหายไป ก็ไม่ได้ว่างครับ ไม่ได้ว่างมาทำคลิปให้ก็อยากจะทำนั่นแหละครับ แต่ว่าลูกสาวเอาโทรศัพท์ไปดูโกโกวาเสียแล้วเขาก็ไม่นอนเราทำอะไรเขาก็ทำตาม เพราะว่ามันจะ2 ขวบแล้ว ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ทำ วันนี้เขายังไม่ตื่นครับ เช้าเช้า7 โมง มีท่านหนึ่งบอกว่าเดินสายเหมือนผมเลยของสแมชนะครับตระกูลสแมชทำเหมือนผมเลย แต่ไฟไม่ออกสายสีฟ้าขาวนะครับ ผมก็เลย บอกแกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปให้ดูว่าเช็คยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งเข้าใจว่ากล่องเสียนะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจว่ากล่องเสียนะครับ มาดูกันก่อน ซูซูกิเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องแผงชาร์จ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ บางรุ่นเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่เขาจะไม่ติดเลยนะครับ ของผมเนี่ยถ้าถอดแบตเตอรี่ออกจะไม่ติดเลยนะครับ จะไม่ติดเลย ถึงแบตเตอรี่จะเก่าจะร้ายยังไงก็ต้องใส่ไว้ครับ นี่คือซูซูกิครับ ถ้าทำตามผมแล้วนะครับ เดินสายมาเหมือนผมทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าไม่ผิดสายนะ ถ้าไม่ผิดสาย ผมอยากให้ลองเอาสายไฟนะครับ เอาสายไฟ มาจิ้มที่ สายสีส้มที่เข้ากล่องนะครับ สายสีส้มที่เข้ากล่อง ไฟสายไฟเข้ากล่องจะมีอยู่4เส้นนะครับ ก็จะมี ตระกูลซูซูกิมี6เส้นก็มีนะครับ แต่เอาหลักๆเลยก็จะมีสีดำคาดขาวนี่สาย ground นะครับดำคาดขาวสาย ground น้ำเงินขาวไอ้ขาวคาดน้ำเงินเนี่ย ขาวคาดฟ้าไม่ใช่ขาวคาดน้ำเงิน ขาวคาดน้ำเงินเนี่ยไอ้ขาวคาด ขาวคาดฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งไปที่คอยหัวเทียนใช่ไหมครับ วิ่งไปที่ก้นคอยหัวเทียนนะขาวคาดฟ้า แล้วก็น้ำเงินคาดเหลืองเนี่ยมันเป็นสายมาจาก pulser coil ใช่ไหมครับเป็นสายมาจาก pulser coil แล้วก็สีส้มนะครับ สีส้มนี่เป็นไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ต่อตรงตัด ไปจำเอาจากสายสีแดงจากแบตเตอรี่นะครับ สายสีส้มเนี่ย นะครับ เข้าใจนะครับ ก็เอา ตัวเนี้ย จิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไปลึกๆนะครับ จิ้มเข้าไปในแจ็คสายสีส้มเนี่ย แล้วลองสตาร์ทดูนะครับ ลองสตาร์ทดูว่ามีไฟออกไหมนะครับ มีไฟออกไหมนะครับ ถ้ามีไฟออกนะครับ มีไฟสะกิดไฟที่โครงแล้วมีไฟออกนะครับ มีไฟออกแสดงว่า ไฟระบบไฟของเราไฟเลี้ยงกล่องเรามีนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็มาเช็คที่ สายสีฟ้านะครับ สายสีฟ้าที่เข้าคอยหัวเทียนเนี่ย ว่าออกไหมนะครับ ว่าออกไหม ถ้าไม่ออกอย่าเพิ่งตัดใจนะครับ ลองเสียบเข้าตรงนี้ดูนะครับ บางทีขั้ว ข้อต่อเราอาจจะไม่ดีนะครับ เสียบเข้าตรงนี้เลย เสียบเข้าที่ข้างสายสีฟ้านี่เลยนะครับ ที่กล่องนะครับ ลองเช็คดูนะครับว่าออกไหม ถ้าไฟไม่ออกนะครับ ถ้าไฟจากจุดนี้ไม่ออก ถ้าไฟจากจุดนี้ไม่ออกนะครับ ถ้าไฟจากจุดนี้ไม่ออกแล้วเนี่ย ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูนะครับลองหาแบตเตอรี่ลูกใหม่มาเปลี่ยนดูนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับเพราะซูซูกิเนี่ยต่อให้แผงชาร์จพังยังไงถ้าแบตเตอรี่ยังพอมีอยู่ มันก็ยังพอจะมีไฟออกนะครับ นะ ลองทำตามที่ผมดูทำตามที่ผมว่าดูก่อนนะครับแล้ว พอเมื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ยังไม่ได้ผล ให้ตรวจรู้ว่าสายกราวเราเนี่ยมีแน่นหนาไหมนะครับเห็นไหมครับผมมีสายกราวนะ เห็นไหม ผมมีสายกราวอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นเนี้ย เส้นขาวดำเนี่ยผมก็ลงกราวไว้นะครับถ้าให้ชัวร์พ่วงอีกสายหนึ่งจากขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ มาลงที่โครงนะครับมาลงที่โครงเลยชัวร์แน่นอนครับแล้วดูว่าไฟออกหรือไม่นะครับถ้าไฟยังไม่ออกนะครับถ้าไฟยังไม่ออกต้องมาเช็คไฟ ที่สายนี้แหละครับสายแดงเนี่ยฮะ แดงไอ้ขาวคาดแดงเนี่ยว่ามีไฟไหมเพราะไฟตัวนี้เป็นไฟชาร์จที่จะไปเลี้ยงที่ขั้ว เป็นไฟเลี้ยงไปเลี้ยงเป็นไฟชาร์จนะครับเข้าแผงชาร์จนะครับแต่เมื่อกี้เราเช็คไฟถ้าผมเช็คไฟแล้วไฟออกถูกไหมก็แสดงว่าแผงชาร์จ ไฟจากข้างล่างนี่ยังขึ้นไปอยู่ถ้าหม้อผมเก่าแล้วนะถ้าหม้อใหม่ก็อาจจะมีไฟอยู่แต่ถ้าหม้อเก่าแล้วเนี่ย เมื่อหม้อไม่มีคุณภาพแล้วเนี่ยก็คือสายนี้ไม่เสียแต่ pulser ครับ ตัว pulser เนี่ยว่ามันไอ้นู่นไหมนะครับมันออกไหม จริงๆแล้ว pulser บางรุ่นเนี่ยมันจะไม่มีไฟออกนะแต่ถ้าไฟหายไปเลยเนี่ย คือไฟไม่ออกที่สายสีฟ้าเนี่ยคงยังไม่ถึงตรงนี้หรอก นะครับคงจะเป็นการต่อสายจ้ำสายไม่แน่นก่อนอย่าเพิ่งว่ากล่องเสียนะครับอย่าเพิ่งตีประเมินว่ากล่องเสียแต่ถ้าทำอย่างที่ผมบอกแล้วมันไม่ออกจริงๆนะครับลองหากล่องใหม่มาเปลี่ยนดูนะครับ ลองดูนะครับถ้าได้ผลยังไงก็เม้นเข้ามานะครับอาจจะสับสนหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้M100กับใบท่อมเลยเช้าเกินขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับ คิดและคาดว่าหวังว่า คงจะเจอปัญหานะครับถ้าไม่เจอยังไงก็ตามมาครับเม้นมาเดี๋ยวผมจะตามหาให้เจอครับโอเคครับ